แขกผู้มีเกียรติผู้บริหารนะฮะ GTH ทุกคนนะฮะแล้วก็ partner ทุกท่านนะฮะอ่ะต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเรามาร่วมกันนะฮะฉลองนะฮะรายได้นะฮะสำหรับภาพยนตร์ที่ตอนนี้กระแสแรงมากๆเลยนะฮะคิดถึงวิทยานั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยกระแสแรงแบบนี้ก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นนะฮะขอคิดถึงให้ถึง 80 ล้าน แล้วเชื่อว่าไม่ใช่แค่ 80 ล้านแน่นอน100 ล้านขึ้นไปขึ้นไปอีกนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาฉลองกันอีกนะพวกเราเราไม่จัดแค่นี้แน่นอนนะฮะอ่ะต้องบอกว่าภาพยนตร์คิดถึงวิทยานะฮะจะกลายเป็นภาพยนตร์น่ารักโรแมนติกที่โดนใจทั้งเด็กผู้ใหญ่นะฮะวัยรุ่นแบบนี้บอกเลยว่ามีเรื่องที่คิดไม่ถึงมากมายนะฮะไม่ว่าจะเกิดกับทีมงานไม่ว่าจะเกิดกับนักแสดงผู้กำกับและคุณผู้ชมภาพยนตร์ด้วยนะฮะอยากรู้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรที่คิดไม่ถึงถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับผม
ปี 2553 GTH เคยทำให้คนรู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อรักกัน แต่คิดไม่ถึงละสิว่า ปีนี้ GTH ทำให้คนที่รู้จักชื่อ แต่ไม่เคยเห็นหน้าได้คิดถึงกัน
ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆ แล้วก็ การคิดถึงครูแอน
กับภาพยนตร์คิดถึงวิทยาที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากคนดูในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Fan Art เว็บบอร์ด และปรากฏการณ์ตั๋วหนังเยอะที่สุดถึง 700 ใบ ไม่เพียงกระแสเท่านั้นที่แรง แต่ยังมีเรื่องที่คิดไม่ถึงอีกมากมายที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ คิดไม่ถึงละสิว่า
ถึงแล้วเหรอโรงเรียนอ่ะ
โรงเรียนแห่งนี้มีอยู่จริง
จริงเหรอคะ
มีด้วยเหรอครับผม
น่าจัดทริปทัวร์เลยอะ
คิดไม่ถึงละสิว่า ครูสองมีตัวตนจริง
ให้เครดิตผู้กำกับว่าทำได้ดีมาก สุดยอดเหมือนโรงเรียนผมจริงๆ
ๆ คิดไม่ถึงละสิว่าเด็กๆจะน่ารักขนาดนี้
เด็กๆก็เล่นดีมาก
เด็กๆน่ารักมีความเป็นธรรมชาติ
แต่กว่าจะน่ารักได้ขนาดนี้ เด็กๆต้องทุ่มเทกันสุดตัว คิดไม่ถึงละสิว่าความเหงาจะทำให้เกิดเรื่องโรแมนติกแบบนี้ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ
แต่ผมเหงาจริงนะ
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร
มันแค่คืนเดียวอะแอน
คิดไม่ถึงละสิว่าซูเปอร์สตาร์สุดเท่แบบบี้จะกลายเป็นครูที่น่ารักขนาดนี้
น่ารักมากน่ารักมากเลย น่ารักค่ะ
ต้องการนะคะบอกเลย
น่ารัก
น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ
น่ารักอะครับ
หนูกรี๊ดทั้งเรื่องเลยอ่ะพี่คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ
และคิดไม่ถึงอีกละสิว่านอกจากจะน่ารักแล้วยังฟิตเวอร์
ทำไมอ่ะคือไงไม่เคยคนไม่พื้นเหรอ
ฟิตขนาดเนี้ยเวลาถ่ายจริงไม่น่ามีปัญหา
ไม่ร่วงสักทีเมื่อไหร่มันจะร่วง ไม่ร่วงร่วงเลย
คิดไม่ถึงละสิว่าพลอยจะเล่นได้เหมือนครูขนาดนี้
20 หาร 2
10ครับ
10เท่ากับ x บวก20คือเราเป็นสายอาร์ตนะเลขเลิกมันไม่เข้าหัวจริง
คิดไม่ถึงละสิว่าที่พลอยเล่นได้น่ารักขนาดนี้
คุณแอนช่วยสอนผมทีครับ
เราก็ย้าย2ไป
จะย้ายผมไปไหนแล้วครับ ผมอยากอยู่ที่นี่
เบื้องหลังจะเป็นแบบนี้
ทีเนี้ยเราก็ย้าย2ไป
คุณแอนกินไก่ไหมครับ จุกรู
และคิดไม่ถึงละสิว่าทำหนังรักโรแมนติกผู้กำกับจะเครียดขนาดนี้
ทำไม
แถมยังอินได้ขนาดนี้
ทำไมไดอารี่เรามันเยอะเล็กขนาดนี้วะ ไปตกน้ำที่ไหนมาเนี่ย ไม่แถมไหม้อีกเนี่ยนะ เขียนจีบฉันเหรอ ไม่นะไม่น่าจีบนะ เพี้ยนเหรอ
หนังดังขนาดนี้ก็ไม่เพี้ยนแล้วครับพี่ต้น และไม่ว่าคุณจะคิดถึงหรือไม่คิดถึงก็ตาม ด้วยความทุ่มเทของทีมงานและนักแสดงทำให้เกิดภาพยนตร์ที่หลายคนคงคิดไม่ถึงว่ากระแสจะท่วมท้นขนาดนี้ ขอคิดถึงให้ถึง 80 ล้าน
และนั่นคือความน่ารักที่เราคิดไม่ถึงกันนั่นเองนะฮะ
เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันก็รู้สึก ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส
โอ้
เราต่างรับรู้มันด้วยใจ ไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็น หรอก ฉันก็รู้สึก ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
สี่เด็กน้อยจากคิดถึงวิทยาเอาปรบมือดังๆเขาหน่อย โอ้ เป็นทีดันกระเด้งด้วยนะคนต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อเก๋าครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อชื่อนาค่ะ
เน่เอาละตัวเล็กอย่าให้แพ้ลูก
สวัสดีครับผมชื่อมือขอ
ว้าวเฮ้ย ไอตัวเล็กมีของว่ะ แล้วมีของนะเป็นยังไงต่อ มาถึงผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์นะครับมา คุณครู นี่ทางโน้น ครูสองนะฮะและแน่นอนนะฮะท่านต่อไปฝีมือไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะความน่ารักของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ใจพวกเรามากๆเลยนะฮะรอยเชอร์มาน ครูแอน และลำดับต่อไปนะบุคคลที่อยู่เบื้องหลังภาพสวยๆของเรานะฮะกำกับภาพนะฮะใช่รู้สึกยังไงบ้าง feedback ดีมาก
รู้สึกดีมากแบบตอนแรกก็แบบ หน่อยๆเนาะเอ๊ะจะไปดูกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนหลังก็แบบใจชื้นอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคนก็ไปดูแล้วก็เขาก็บอกว่าสนุกมากแล้วก็ดูแล้วรู้สึกแบบเป็นกำลังใจคนที่อยากเป็นครูอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่กำลังจะบรรจุเป็นครูเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ย่อท้อต่อหน้าที่การงานของเขาเพราะบางทีเขาก็จะรู้สึกท้ออะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เนาะ ใช่ ถือเป็นกำลังใจให้เขาด้วย ใช่ นะฮะ
ค่ะ
ครูสองครับเป็นไงกับการเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกของคุณ
ครับ รู้สึกว่าผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยครับในเวลาเนี้ยเพราะผมได้ร่วมงานกับ
ทำไมฮะ
GTH ครับ
แน่
ความฝันในชีวิตของผมมันมีไม่กี่อย่าง แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือการได้ร่วมงานกับ GTH ครับ
แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยโอ้โหกระแสดีมากๆเลยความรู้สึกของคุณ
ครับ ผมตื่นเต้นมากวันแรกที่หนังฉาย ผมเดินเข้าไปในบริษัท มีแต่คนเดินมาบอกผม
ว่า
สวัสดีวิทยา ผมก็เลยบอกว่า แกไม่ได้ดูแน่ๆ เพราะว่าในนี้ฉันชื่อครูสอง
เจ้าใจไงสวัสดีวิทยา
เอาใจ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยในบริษัทมันเรียกผมครูสองครูสองมาตลอด ผมเลยรู้สึกดีใจว่าแม่ผมเป็นครูด้วย แล้วก็ใช่แม่ผมเป็นครูนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนแม่นี่ชอบมาก
ครับ
เพราะในหนังเนี่ยนอกจากจะสะท้อนความรักความคิดถึงความอบอุ่นสนุกสนานและความวุ่นวายของเด็กๆแล้ว นะฮะยังได้กลิ่นและก็จิตวิญญาณความเป็นครูด้วยครับ
ครับผมพุ่มกับบ้านพี่ต้นครับตอนนี้เนี่ย80 ล้านก้าวก็สู่ถึง100 ล้านแน่นอนความรู้สึกตอนนี้อยากจะบอกอะไรแฟนๆหรือสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่
ดีใจครับแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยฮะคือ
ครับ
หนังเข้ามาอาทิตย์หนึ่งวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เสมอเพราะว่าทุกๆ feedback ที่กลับมามันดีมากๆครับแล้วก็อย่างที่ดี้บอกนะคือนอกจากความรู้สึกว่ามันเป็นความสุขความบันเทิงเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันได้เรื่องครูด้วยอันนี้คือสิ่งที่ปลื้มมากๆนะครับใครหลายๆ
ครับ
ครับ
คนกลับมาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในการทำงานเนี่ยผมว่าอันนี้แบบพิเศษมากๆครับใช่ครับ
ปลาบปลื้มเนาะใช่นะฮะ
มันตื้นตันนะมันดีใจมากที่ว่าการตอบรับเนี่ยดีเยี่ยมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะแบบเฮ้ย7
ครับ
วันแล้วแป๊บเดียว 50 ล้านก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ชีวิตของพลอยเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยเล่นหนังไหนแล้วรายได้ดีขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เร็วมาก ครับ
<laughs> คือจำได้ว่าเรื่องที่รายได้ดีสุดๆเลยนะก็สี่แพร่ง ตอนนู้นนั่นตอนนั้นก็ช็อกแล้วตอนนั้น80
ตอนนั้นตอนนู้น ใช่
ล้านก็ช็อกแล้วตอนนี้ก็แบบ7
ครับผม
วัน50 ล้านถือว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับพลอยก็ตอนนี้ก็ลุ้นนะคะหวังว่าคงจะเป็นแบบ80 ล้าน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
100 ล้านแน่นอน
ฝันอยากเป็นนางเอก100 ล้านมานานแล้ว
ว้าย ความฝันเธอเป็นจริงแน่เดี๋ยวเธอเต่รียมล็อกคิวเลี้ยงฉลองต่อได้เลยฉันรู้
ใช
มีการเลี้ยงฉลองต่อแน่นะฮะ
สาธุ ครับ
ชวนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ลุ้น 80 ล้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิน 80 ล้านก็อาจจะลุ้นร้อยลุ้นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าหนังจะได้กี่ล้านนี่ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมรู้แน่นอนเนี่ยพระเอกหัวล้านนะฮะ ในเรื่องนี้เปิดกระบาลกันเต็มๆเลยนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนด้วยนะฮะสำหรับใครที่ยังสงสัยหรือว่ามีความลังเลว่าเราสามารถรักกันและคิดถึงกันได้ไหมนะครับ
จะแบ่งตัวเองทำไม
โดยที่เรายังไม่เห็นหน้ากันนะครับ ผมว่าติดตามได้ในคิดถึงวิทยาครับ
โอ้ และวันนี้นะครับเรามีความพิเศษด้วยนะฮะให้กับแฟนพันธ์แท้ของคุณบี้นั่นเองนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับแฟนพันธ์แท้นะครับน้องแพร
ยังไงครับ แฟนมาแท้ผมเอง
วตอนนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆทั้ง4คน ก็อยู่ข้างหน้าเลยถ่ายคลิปไว้ <laughs> ดีใจที่ลูกได้แสดงความสามารถ เอาล่ะ เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราให้